สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ หมอแคนเจ้าเก่า อดิศร ร่ายกลอนพิธา เขย่งยื้อ ไม่ถึงเก้าอี้นายก เพื่อไทยเตรียมเปลี่ยนผู้เล่น ตั้งรัฐบาลใหม่รับนายใหญ่กลับไทย ช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ ค่ายสีแดงนั่งลุ้นอดิศรร่ายกลอนพิธายื้อไม่ถึงเก้าอี้นายก ปมแก้มาตรา 112 ก้าวไกลเรียนผูกต้องเรียนแก้ เพื่อไทยรอก๊อกสองตั้งรัฐบาล แกนนำเพื่อไทยเหมือนหยั่งรู้พิธาแพ้น็อก เตรียมเปลี่ยนผู้เล่นรับสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ นายใหญ่กลับไทย รับโทษทัณฑ์ตามบินเมือง เวลานาทีมีค่าก่อนถึงวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี แกนนำพรรคก้าวไกล พยายามวิ่งล็อบบี้สวให้เปลี่ยนใจหันมาหนุนพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ส่วนแกนนำพรรคเพื่อไทยพูดเป็นเสียงเดียวกันเอาใจช่วยพิธา แต่ไม่ขอยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเรื่องสว อดิศรเพียงเกษ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ PPTV ว่าพรรคเพื่อไทยยืนยันเป็นครั้งที่2 ล้านว่าจะสนับสนุนพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้ ประเด็นการโหวตนายกอดิศรบอกว่าดูแค่การโหวตครั้งเดียวก็รู้ เพราะถ้าครั้งแรกไม่ผ่าน ครั้งที่สองก็จะไม่ผ่านเหมือนเดิม หากสวเปลี่ยนการลงมติจะมีปัญหาทันที คนจะนินทาว่าแอบไปรับกล้วยหรือไม่ ซึ่งตามขั้นตอนถ้าก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ก็เป็นหน้าที่ของพรรคอันดับสองคือพรรคเพื่อไทย อดิศรยังเขียนกลอนบทหนึ่งฝากถึงพิธาเหมือนจะบอกให้ทำใจล่วงหน้า อาจจะฝ่ากำแพงสวไม่ได้ และจะเขย่งยื้อเพียงใดก็เอื้อมไม่ถึงเก้าอี้นายกรัฐมนตรี เอื้อมไม่ถึงมีคนดึงขา นายกชื่อพิธา หาที่ไหนสวตั้งลำขวางพรรคก้าวไกลเขย่งยื้อสักเพียงใด ดูไกลเกิน ถ้าจำกันได้อดิศรเพียงเกษฉายาหมอแคนขอนแก่นได้ประดิษฐ์วาทกรรมไม่อยากให้สามเณรและพระบวชใหม่เป็นเจ้าอาวาสกรณีที่สสเพื่อไทยค้านการยกตำแหน่งประธานสภาให้พรรคก้าวไกล หมอแคนจอมเก๋า อดิศรเพียงเกษไม่ใช่นักการเมืองบ้านใหญ่สังเกตได้ว่าเขามีชื่อเสียงมาจากการเป็นคนมีวาทศิลป์ดี พูดจาปราศัยเก่งเหมือนบิดาทองปักเพียงเกษอดีตสสขอนแก่นพรรคแนวร่วมสังคมนิยม บนเส้นทางการเมืองตั้งแต่ปี 2526 จนถึงปัจจุบันอดิศรเป็นสสขอนแก่น 4 สมัยจาก 4 พรรคคือ มวลชน พลังธรรม นำไทย และความหวังใหม่ รวมถึงเป็นสสบัญชีรายชื่อ 3 สมัยจากพรรคไทยรักไทยและเพื่อไทย อดิศรมีโชคทางการเมือง เป็นสสขอนแก่น พรรคพลังธรรม ได้เป็นรมช.ศึกษาธิการ และย้ายมาอยู่พรรคความหวังใหม่ ก็ได้เป็นรมช.วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม สมัยที่อยู่พรรคไทยรักไทย ไม่ได้สังกัดซุ้มไหน อาศัยเดินสายปราศรัยช่วยพรรคสมัยเลือกตั้งปี 2548 ทักษิณปูนบำเหน็จให้เป็นรมช.คมนาคมและรมช.เกษตรและสหกรณ์ ช่วงที่อยู่บ้านเลขที่ 111 ไทยรักไทยถูกยุบ อดิศรก็ได้คลุกคลีอยู่กับคนเสื้อแดง และเป็นประธานสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม People Channel และ UDD TV เขาจึงไม่ห่างหายจากเวทีการเมือง แม้จะไม่ได้เข้าสภามานานถึง 17 ปีนายใหญ่กลับบ้าน อดิศรเป็นคนที่รักและศรัทธาทักษิณชินวัตร ในช่วงที่บริหารจอแดง ก็ได้แต่งเพลงเกี่ยวกับนายใหญ่ไว้หลายเพลง ล่าสุดมีข่าวจากคนใกล้ชิดที่เดินทางไปพบทักษิณที่นครดูไบ ปรากฏว่าคนแดนไกลยืนยันจะเดินทางกลับบ้านช่วงหลังวันเกิด 26 กรกฎาคม 2566 เพื่อกลับมารับโทษและสู้คดีตามกฎหมาย ถอดรหัสจากคำให้สัมภาษณ์ของอดิศรที่ว่าการโหวตเลือกนายกหากพิธาไม่ผ่านทั้งสองรอบคือ 13 กรกฎาคมและ 19 กรกฎาคมนี้ก็ควรเปลี่ยนผู้เล่นได้แล้ว ดังนั้นการโหวตรอบที่ 3 ในวันที่ 20 กรกฎาคมอาจจะมีการขอเลื่อนออกไปในกรณีที่พิธาและก้าวไกลขอถอนตัวไปเป็นฝ่ายค้านและเพื่อไทยก็พร้อมจะจัดรัฐบาลใหม่ที่มีเศรษฐาหรือแพทองธารเป็นนายก สมมุติว่ากระบวนโหวตนายกในรัฐสภาผ่านไปด้วยดี ตามมาด้วยการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ทุกอย่างน่าจะจบสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ ก็ตรงกับช่วงทักษิณกลับมากราบแผ่นดินอีกครั้ง ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ